มาพบกับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วครับพี่น้อง ปฏิทินคำชะโนด ในมื้อนี้ กะมาเจาะ มาเน้นให้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่น้อง คนที่ชอบเสี่ยงดวงชอบเสี่ยง โชคชะตานะครับชอบ เสี่ยง ทายหวยไทยรัฐบาล นะครับมื้อนี้กะ มาเจาะมาเน้น ให้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ช่องเล็กของวันที่สิบหกนะครับเอาไปสองตัวนี้ครับ มาเจาะให้เน้นๆเลยนะครับ สำหรับช่องนี้ ก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นมาข้างบนนี่นะครับ ช่อง เล็กๆนี้ นะครับ กะสิมาจอให้คือเก่าเอาไปครับสามตัว สามตัวที่วงกลมเด้อครับพี่น้อง เบิ่งดีๆนะครับ อาจสิ เข้าก็ได้บ่เข้าก็ได้นะครับอย่าลืมว่านี่คือแนวทาง นะครับ แนวทางเด้อครับพี่น้องเป็นแค่แนวทางในการนำไปเสี่ยง ดวงเสี่ยงโชคนะครับในงวดวันที่สิบหกนี้ นะครับจังใดกะ เอาไว้พิจารณา เบิ่งอีกรอบนะครับสำหรับหวยไทยรัฐบาล ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ นะครับ ก็ฝาก ติดตามฝากแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง